มันไม่ใช่ไง
ถือไม้มาแล้วพี่พี่พี่ของผมพี่ของพี่ผมไม่เป็นไร
เอ็มเอาโทรศัพท์มาดิเอ็มโทรศัพท์มันถ่ายรูปไม่ได้เนี่ย
อะไรอะไร
จริงอยู่ที่ของคุณไปไปมาเคลียร์กันอยู่ มาเคลียร์กันอยู่แล้วมาถือไม้อย่างนี้มันไม่ใช่ตัวเองมันเป็นหัวหน้าเขาเป็นต้องเคลียร์ลูกน้อง
ก็บอกแล้วมันนี่นี่เป็นไรก็ถือไม้ป้องกันตัวอย่างว่ากลัวใช่ไหมล่ะ
อะไรกันนี่แค่มาขนของไม่ได้มาทำอะไรนี่แค่มาขนของ
ผมเลยพี่
ไหนคนไหนที่ท้ากูมึงใช่ไหมฮะเมื่อกี้มึงท้ากูต่อยเหรอ มึงพูดใหม่อ่ะมึงพูดใหม่ มึงท้ากูเหรอ
ผมไม่พี่ด่าผู้หญิง
ฮะ
ผมก็เป็นใจ
คุณจะอัดไปเพื่ออะไรแฟนคุณเป็นคนหาเรื่อง คุณจะอัดไปเพื่ออะไรฮะผมมีสิทธิ์
โทรศัพท์ก็มี
ผมก็อยากจะขอฝาก ทุกคนที่กำลัง ลำบากแล้วก็ กำลังสู้อยู่กับในวิกฤตนี้ครับ ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีครับ อะไรที่หลีกหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง จริงๆไม่ไม่ไม่ได้อยากมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับแต่คือ งานตกงานกันทุกคนนะครับ ผมก็ขอไปเป็นกำลังใจให้ขอให้สู้ต่อไปครับแล้วก็คนไทยด้วยครับทุกคนครับ